มารี เบิร์นเนอร์ตอบแซบค่ะ หลังถูกถามไม่ตอบแชทกัน นภัทรใช่หรือไม่ หลังจากที่เป็นโสดมาสักระยะก็ดูเหมือนว่าตอนนี้หัวใจจะกลับมา in love อีกครั้งค่ะสำหรับนางเอกสาวคนสวยอย่างมารี เบิร์นเนอร์ ก่อนหน้านี้ก็ได้มีข่าวเมาส์ออกมาว่ามีไฮโซหนุ่มทายาทห้างทองชื่อดังมาขายขนมจีบแบบรุกหนัก ซึ่งทางสาวมารีเองก็ยังบอกด้วยว่าไม่รู้สึกว่าอีกฝ่ายนั้นเข้ามาจีบตัวเองค่ะ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ สาวมารีก็ได้ไปออกรายการแฉ ทั้งนี้มดดำคชาภาซึ่งเป็นพิธีกรก็ได้ถามเกี่ยวกับเรื่องความรักครั้งเก่าของมารีว่า ไอ้ข่าวว่าแฟนเก่าส่งข้อความไปหาแล้วบล็อกเขาเหรอ มารีบอกว่าไม่บล็อกค่ะ ก็อ่านอยู่แต่ไม่ตอบ ไม่รู้ว่าจะตอบอะไร ไม่เห็นต้องตอบเลยค่ะ ส่วนพิธีกรก็ได้ถามอีกว่า แล้วแฟนเก่าสามารถกลับมาเป็นเพื่อนได้ไหม สาวมารีบอกว่าบางคนก็จะแบบเป็นเพื่อนกันได้ แต่บางคนเราไม่ได้เป็นเพื่อนตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นค่ะ และถามต่อว่าถ้าให้ร่วมงานกันทำได้ไหม สาวมารีบอกว่าถ้าแสดงหนูแสดงได้ค่ะ